ชุดเครื่องนอน Fountain เนื้อดีทำจากผ้าไมโครไฟเบอร์ เนื้อนุ่มมากทำความสะอาดง่าย แล้วก็แห้งเร็ว จะเป็นชุดที่มีทั้งผ้าปูที่นอนกว้าง สาม ฟุตครึ่งรัดมุมค่ะ ใช้ได้กับที่นอนหนา สิบสาม นิ้ว หนึ่ง ผืน ปลอกหมอนหนุน หนึ่ง ใบ ปลอกหมอนข้าง หนึ่ง ใบ และผ้าห่มผืนนี้กว้าง หกสิบ นิ้ว ห้า ฟุต ชุดนี้เป็นชุดที่ใช้กับที่นอนที่กว้าง สาม ฟุตครึ่ง เป็นนิลาคุมะสีเหลืองนะคะ รหัสก็คือ เอฟ ที ซี ศูนย์หนึ่งแปด นิลาคุมะเหมือนกัน แต่เป็นแนวสีชมพู เอฟ ที ซี หนึ่งศูนย์เก้า โกเตดามะหรือน้องไข่ขี้เกียจลายนี้เลย เอฟ ที ซี ศูนย์ห้าสี่ สีสวยค่ะ สีเหลืองอ่อนลงไปนิดนึงของกุเตดามะเช่นเดียวกัน เอฟ ที ซี ศูนย์ห้าหก เจ้าหญิงมาแล้วค่ะ มาเป็นสีฟ้าเป็นเจ้าหญิงเอลซ่ากับแอนนา เอฟ ที ซี ศูนย์แปดสี่ ออกเป็นสีฟ้าก็มีนะคะ เอฟ ที ซี หนึ่งศูนย์สอง เจ้าหญิงโซเฟียที่มาบนพื้นสีฟ้า เอฟ ที ซี ศูนย์เก้าแปด มารุโมะมาแล้วจะมาด้วยสีหวาน เอฟ ที ซี ศูนย์เจ็ดแปด หมีภูมาแล้วค่ะ สีเหลืองเข้มเลยนะคะ เอฟ ที ซี หนึ่งศูนย์ศูนย์ น้องๆที่ตามหามินเนี่ยนมาบนพื้นสีแดง เอฟ ที ซี ศูนย์สามเก้า ชินนามอนที่มาแบบหวานเป็นสีชมพู เอฟ ที ซี ศูนย์แปดแปด ซีเซมสตรีทนะคะ เอฟ ที ซี ศูนย์หกสอง ซีเซมสตรีทเช่นเดียวกันแต่เป็นสีเข้มขึ้นมา เอฟ ที ซี ศูนย์หกสาม ที่นอนกว้าง ห้า ฟุต เป็นชุดของ Fountain ลายลิขสิทธิ์ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์แท้ มีผ้าปูที่นอนกว้าง ห้า ฟุต รัดมุมใช้กับที่นอนหนาได้ถึง สิบสาม นิ้ว ปลอกหมอนหนุน สอง ใบ ปลอกหมอนข้าง สอง ใบ แล้วผ้าห่มผืนใหญ่กว้าง เก้าสิบคูณร้อยห่มได้ถึง สอง ท่าน ลาคุมะที่มาบนพื้นสีเขียว รหัสคือ เอฟ ที ซี ศูนย์ศูนย์แปด มิกกี้เมาส์ที่มาเป็นชุด เอฟ ที ซี ศูนย์หนึ่งสอง ชินนามอนก็มี เอฟ ที ซี ศูนย์แปดเจ็ด เจ้าหญิงสีสวยสีหวานสีชมพูเลยเจ้าหญิงโซเฟีย เอฟ ที ซี ศูนย์เก้าเจ็ด เจ้าหญิงที่มาสวยทีเดียว เอฟ ที ซี หนึ่งศูนย์หนึ่ง มารุโมะมาด้วยสีชมพูหวานมาเลย เอฟ ที ซี ศูนย์เจ็ดเก้า อันนี้ก็สีหวาน เอฟ ที ซี หนึ่งศูนย์สี่ นะคะ หรือถ้าเอาเป็นสีฟ้ามารุโมะนะคะ เอฟ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เป็นคิตตี้ในเครือดิสนีย์ชามี่คิตตี้ เอฟ ที ซี หนึ่งหนึ่งแปด ที่นอนสองท่านแต่วัดความกว้างแล้วได้ หก ฟุต ชุดนี้เลยค่ะคุณลูกค้าจะเป็นผ้าปูที่นอนที่กว้าง หก ฟุตรัดมุม ใช้ได้กับที่นอนหนาถึง สิบสาม นิ้ว ปลอกหมอนหนุน สอง ใบ ปลอกหมอนข้าง สอง ใบ ผ้าห่มกว้าง เก้าสิบคูณร้อย เอฟ ที ซี หนึ่งหนึ่งเจ็ด นิลาคูมะมาด้วยสีเหลืองสวยเลยค่ะ เอฟ ที ซี ศูนย์เก้าสอง นิลาคูมะที่เป็นสีหวานออกเป็นแนวสีฟ้านะ เอฟ ที ซี หนึ่งศูนย์สาม มารุโมะที่มาด้วยสีฟ้าสวยทีเดียว เอฟ ที ซี ศูนย์เจ็ดเจ็ด เจ้าหญิงมาแล้วสีม่วงเลยนะคะ เจ้าหญิงใน Frozen สอง เอลซ่ากับแอนนา เอฟ ที ซี ศูนย์แปดสาม กุเตดามะสีเหลืองสวยทีเดียว เอฟ ที ซี ศูนย์แปดเก้า อันนี้เป็นตัวอย่างชุดผ้านวมผ้าปู Fountain ลายลิขสิทธิ์ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์แท้นะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ